หรือจริงๆแล้วคิมซูฮยอนเป็นคนที่เห็นแก่ตัวทางด้านความรัก ไปเจอบทสัมภาษณ์ที่เล่นที่จริงของคิมซูฮยอนที่ให้สัมภาษณ์ไว้ เมื่อปี สองพันแปด เกี่ยวกับแฟนในอนาคตหรือว่าทางด้านของความรักเขาบอกว่าแฟนในอนาคตของเขาถ้าเป็นคนรักของเขาจริงๆเวลาจะทำอะไรจะต้องรู้สึกผิดในตัวเองในบางครั้ง หรือจะต้องรู้สึกเศร้ามากๆเพราะคิมซูฮยอนหรือว่าเวลาที่ออกไปข้างนอกแล้วมองเห็นผู้ชายคนอื่นคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยทุกอย่างเราจะต้องมองเป็นหน้าเขาทั้งหมดต้องรู้สึกคิดถึงจะต้องแบบนึกถึงหน้าตลอดเวลา และไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็ตามห้ามสงสัยในตัวของคิมซูฮยอนเด็ดขาดเลยและรู้สึกว่าสิ่งที่ไม่ชอบเลยคือการที่คนที่เป็นคนรักเนี่ยมาจุนจ้านนั่นแปลว่าสิ่งเนี่ยก็คือต้องห้ามทำเด็ดขาดเพราะคิมซูฮยอนรู้สึกว่ามันแบบน่ารำคาญมากๆแล้วก็ยังมีการบอกอีกนะว่าเอ้ยฉันเนี่ยซูยอนอะเป็นคนที่แบบหยาบคายมากๆ เป็นคนที่แบบด่าเก่งมาก แต่หล่อนก็ต้องยอมรับให้ได้ แล้วก็จะต้องอยู่ข้างๆกันด้วยไม่ว่าแบบจะโดนด่าโดนว่าอะไรก็ตามเขาก็เท่ากับว่าต้องทนมือทนตีนอะเข้าใจว่าถ้าเป็นภาษาที่แบบพูดกันแบบทั่วๆและสิ่งนี้คืออยากจะขีดเส้นใต้เลยคือเขาบอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็คือจะต้องอยู่ข้างๆเขาตลอดในเวลาที่เขาต้องการ เพราะว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาแบบขาดก็คือเขาเป็นคนที่ขาดทางด้านความรัก คือถ้าต้องการปุ๊บจะต้องอยู่ข้างๆตลอดเลย หรือไม่ว่าจะแบบไปเจอเรื่องแย่หรือเรื่องอะไรมาก็ตาม ก็จะต้องมีคุณอะคนที่เป็นคุณแฟนอะต้องอยู่ข้างๆเขาคอยให้กำลังใจต่างๆนานา แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือต้องเป็นคนที่อยู่เป็น ต้องมีแบบไหวพริบนิดนึง เพราะบางทีแบบเขาอาจจะอารมณ์เสียอารมณ์ร้อนจากที่ไหนมาก็ไม่รู้ งั้นแบบว่าเราก็ต้องรู้แล้วว่าสิ่งไหนที่เราควรจะทำให้เขาแบบว่าเย็นลงอารมณ์ดีขึ้น เนี่ยคือจะต้องแบบ feel feel ประมาณว่าต้องเป็นคนที่เอาอกเอาใจ แล้วก็ต้องเข้าใจมีไหวพริบในการที่จะเข้าหาเขานิดนึง แล้วก็อย่าได้คิดนะว่าที่จะมาทรงมาสอนอะไรซูยอนเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คิดว่าจะสอนนะ แน่นอน คือถ้าจะรักก็คือต้องรักแบบรักแบบถวายตัวอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าไม่รักก็คือให้บอกเลยแล้วก็แบบโยนหัวใจฉันทิ้งไปเลยแบบว่าฉันจะแบบจะได้เศร้าแบบมันได้เต็มที่ฉันจะได้แบบแต่มันก็จะมีบางสิ่งที่แบบเออเออก็ก็ก็เห็นด้วยเนาะแบบในบางเรื่องแต่แบบบางเรื่องก็แบบแอบขนลุกเหมือนกันกับการที่แบบเขาสัมภาษณ์มา แต่ในบทสัมภาษณ์บอกว่าเนี่ยอันเนี้ยก็แบบเวลาที่คิมซูฮยอนแบบให้บทสัมภาษณ์เนี่ยก็จะมีความแบบเฮ้ยหยอกล้อแบบเอ้ยขำๆอะไรที่ไม่จริงอะไรเงี้ยแต่ในความรู้สึกส่วนตัวนะรู้สึกว่าคนที่จะพูดอะไรแบบนี้ออกมาได้ มันก็จะต้องแบบมีความคิดอะไรแบบลึกๆข้างในอยู่แล้วอะเพราะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีแบบเออมีคิดอะไรลึกๆข้างในอะมันก็จะไม่มีทางแบบว่าที่จะแบบให้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้ออกมาเข้าใจปะแต่ก็ต้องแบบเออนิดนึงเพราะว่ามันตั้งแต่ปี สองพันแปด ตอนนั้นคิมซูฮยอนน่าจะอายุเท่าไหร่เองก็อาจจะมีความแบบ feel feel เด็กๆแบบเออแบบพูดออกมาอาจจะเพราะว่าแบบเออทางด้านครอบครัวอาจจะไม่ได้แบบแข็งแรงมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะมีแบบกำแพงในการกั้นตัวเองจากด้านของความรักขึ้นมา